วัยรุ่นเสียงหน่อยแล้ว ช่วงเวลาต่อจากนี้ไปครับพบกับนักร้องรับเชิญ เจ้าของผลงานเพลงรักไม่ยอมเปลี่ยนแปลง เสียงปรบมือให้กับโต้ชิลิก ติ๊กชีโร่ กับพี่ติ๊กชีโร่ครับวันนี้มากันแบบตัวเป็นๆเลยนะครับนะ
ฟ้ายังมีหมุน ฝนยังมีวันแรง สลากยังมีกินแบ่ง
ปรบมือกับติ๊กชีโร่
แต่หากจะแบ่งใจนี้ไม่มีทางน้ำมันยังมีหมุน รถยังมีวันดัก แต่หากจะให้ร่างใจ ว่าจะลืมเธอไปไม่มีทาง
ระวังไมค์เขาพี่
นึกถึงเหตุการณ์สอนที่รักกัน มันยังอินในหัวใจ อยากบอกตัวเองลืมเขาสักทีแล้วมีไหม
โอ้
แต่ทำไมใจมันไม่ตามใจ วนเวียนไป เธอรักเธอ เปลี่ยนตัวเองใหม่เป็นคนรักคน เปลี่ยนยังไงทำไมรักยัง เหมือนเดิม อาริกาโตอาริกาโตโอ้
รู้เรื่องเหรอวะเฮ้ย
โอเค เสียงมีเปลี่ยน เขียนยังมีวันรู้บ
โยนมาอ๋อ
ละครยังมีวันจบ
โยนไม้หน่อยครับ
แต่หากจำใจนี้ไม่มีทางร้านยังมีวันปิดมาแล้วเว้ย อยู่ดีๆก็มาเว้ยผิด แต่หากจะให้คิดปิด ให้ปิดไม่หายหายแล้วไม่มีทางหากนึกถึงเหตุการณ์ตอนที่รักกัน มันยังอินอยู่ใจ อยากบอกตัวเองลืมเขาสักทีแล้วมีใหม่ แต่ทำไมใจมันไม่ตามใจ วนเวียนไปเธอรักเธอ เปลี่ยนตัวเองใหม่เป็นคนรักคนจะเปลี่ยนยังไงทำไมรักยังอยู่เหมือนเดิม โอ้
โอ้โหพี่ติ๊ก
รักไม่ยอมเปลี่ยนแปลง โอ้ รักยังอยู่อย่างนี้ อย่างนี้ มาอย่างไหน รักเธอมาแต่ไหน มาอย่างไร เข้าใจไหม รักไม่ยอมเปลี่ยนแปลง
โอ้
โอ้ เออเออ เออ
เหมือนจะไม่ได้เข้ามา
รักไม่ยอมเปลี่ยนแปลง
ปรบมือกับพี่ติ๊กหน่อยครับโอ้
ขอบคุณครับ โตทีริกติ๊กชีเรอ
โอ้
ใช่ใช่ใช่
ไอ้แน่
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ โอ้โห
โอ้
นึกว่าจะมีติ๊กบ้าอยู่คนเดียว
วันนี้พี่ติ๊กไปไงมายังไงครับ
วันนี้รู้สึกว่าติ๊กเหนื่อยมาก แมลงเยอะแมลงเยอะ
<laughs>
ก่อนที่จะเข้ามานี่เขาเรียกอะไรนะ
อ่าเลยมาเอามาตะนคร
อมตะนคร
เออ
แวะตลาดอมตะนครนะฮะ
ทำไมครับ
ปลื้มใจมากแฟนเพลงจำติ๊กได้ขนาดแม่ค้ายังร้องทักติ๊กเลย
ทักว่า
ปลาหมึกไหมจ๊ะ
อันนี้ก็ขายปลาหมึก
ฮะ
ไม่เกี่ยวกัน
เขาขายปลาหมึกใช่ไหม
อ๋อนี่จับมือมา
อมตะนครก็ขอบคุณมากนี่
โอ้แหมเห็นตังค์ไม่ได้เลย
ปลาคอใหญ่ อ่ะปรบมือหน่อยปรบมือหน่อย
ทำไมครับ
อันนี้คือตัวอย่างที่ดีของสังคม
โอ้
ใครอยากเป็นฮะอันนี้ยังไม่ใช่คาราบาวยังไม่ต้องขึ้นนะ
ไม่เกี่ยวกับคาราบาวอะ
นี่ ประธานโทษฮะ อันนี้เมาเมาที่นี่หรือเมามาจากที่พักแล้วฮะเนี่ย ฮะ อ๋อผู้กองผู้กอง
ผู้กองโรงพักชลบุรี
เมาที่ไหนมันจะกองอยู่ตรงนั้นเออเอ้ามาฟังเพลงสนุกสนุกจากโต้ทีเล็กติ๊กซิโร่กันสักหนึ่งเพลงแดนเซอร์สาวสวยมาเลย
ทุย
เฮ้ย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 
เฮีย
เฮ้ย
ลีลาเลยครับพี่ติ๊ก
โอ้ย กูจะรู้เลยอ่ะอีกสองคนที่คุณนัดไว้อะไม่มาไว้ห่าเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย นี่เป็นไง อยากจะรู้นะ ทุนก็มี ทำไม่ดีมีแว วจะจอ เสียงนะครับทำไม่เป็น มีเปอร์เซ็นต์โดนแซวตลอด ทำคนเดียวจะป่วยช่วยมาเลยอ่ะ หุยเล่หุยมาเจอเป็นไง
มาแล้ว
เอสตาชีวิตเดียวกัน วันทั้งวันอ่ะลุยไปลุยไป มามามาซอยกันซอยกัน มาสิมามาเจอกันเจอกัน มามามาจอยกันจอยกัน มาสิมามาเจอกัน เซ็กซี่เหลือเกิน
โอ้โห เอ้ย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 
เป้าแตกด้วย
ไปหลังเวที
อยากจะให้ไปด้วยกัน มีความมันชวนกันมาเปิดอยู่ที่ไหนไกลเท่าไร คนมีใจก็ไม่ไกลเท่าไร การเดินทางจะเหนื่อยล้าเพียงใดเราจะไปให้ถูกทาง มากองไว้รวมกัน วันทั้งวันเอาลุยไปลุยไปเอา ออกมาเต้น เด็ดขาดลีลาไปเลย ออกมาเต้นเอ้าออกมาเต้น เต้นหน่อยก็คิดฉันซะเลย น่าสุดยอดมาก เฮ้
เออ
มามามาจอยกันจอยกัน มาสิมามาเจอกันเจอกัน มามามาซอยกันซอยกัน มาสิมามาเจอกันเจอเย้ เอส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 โอ้พักคำนับสะ มามามาจอยกันจอยกัน มาสิมามาเจอกันเจอกัน
กับพี่ติ๊กชีโร่
เอาส่งเสียงวัยรุ่นหน่อยเลย มีมีถูน้ำลายด้วย
อ๋อ แสดงว่าชอบพี่ติ๊กมาก
ขอบคุณครับ
ผมกับพี่ติ๊กเลยครับ
อาชีนี้ไปกันต่อเลยครับผม